คุณเอกชัย สำเรนะ ชื่อคุ้นๆนะเขาบอกว่าทำไมมาโน่ไม่พูดไทยฮะ
ครับ
พูดภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้
พูดไม่ได้นะ แต่ถ้าตอนนี้ให้ด่าเอกชัย สำเรนะด่าชัดมากเลยนะ
ด่าได้
คุณคนนี้ชื่อคุ้นๆนะ
ครับ
คุณเอกชัย สำเรนะเขาบอกว่าทำไมมาโน่ไม่พูดไทยฮะ มาโน่พูดไทยได้ฮะ
นี่ตัวจริงเลย ใส่หัวเลยมาโน่
Why Mano didn't talk in Thai because Mano can speak Thai คุณเอกชัย สำเรซึ่งเราไม่รู้ว่าเกี่ยวข้อง
เอกชัยนี่
อ้าว
อะไรหรือเปล่านะ เราไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่เอ็กกับมาโน่หรือเปล่า
อายุน่าจะอายุมากกว่าแล้วเอกชัยนี่รู้สึก ตอนนี้เลยมาคอมเมนต์เป็นแฟนบอล
ครับ
อ๋อ เป็นแนวแฟนบอลไปแล้ว อ๋อ
คือเอาอย่างนี้บอกเลยว่าคุณเอ็กซ์เนี่ยพูดแล้วเอกดูอยู่นะก็คือว่าอายุทุกคนมีสิทธิ์หมด
หา
ใช่
ยกเว้นเอกชัย สำเรจบ
เป็นแฟนบอลไปแล้วเขาบอกงี้
ก็คือไม่ต้องเล่นแล้วทีมชาติ
ถามมาโน่ให้หน่อยว่ารู้สึกไงเอกชัย สำเรที่แซวมาครับพี่เอก
Yeah, he said that why you don't speak Thai in this show?
My good my good ไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้
พูดไม่ได้นะ แต่ถ้าตอนนี้ให้ด่าเอกชัย สำเรนะด่าชัดมากเลยนะเนี่ย
ด่าได้เดี๋ยวเขาก็มีลายเดี่ยวกันอยู่แล้วพวกนี้แต่ถ้ามาในพื้นที่สาธารณะเลยแสบจริงๆ
แล้วก็มี พี่เอ็กซ์คุณเอกชัย สำเรที่บอกว่าเป็นแฟนบอลเขาบอกว่าพี่เอ็กซ์เนี่ยกล้ามลมครับเขาว่าอย่างนี้
เอกชัยยังไม่นอนนะฮะตอนนี้อ๋อ
นอนเร็วไปเปล่านี่เพิ่งทุ่มครึ่งเองนอนแล้วเหรอ
พรุ่งนี้น่าจะมีซ้อม ใช่เขามืออาชีพนะพรุ่งนี้ปกติเขานอนเร็วเพราะซ้อมเตรียมสภาพร่างกาย
อ๋อ ทุ่มครึ่ง อ๋อแล้ว5 ทุ่มก็ตื่นแล้ว5 ทุ่มก็ออกใช่ไหม
หรือว่าเขาเป็นนักบอลคนแรกแบบที่มีเป็นใช้ login ตัวเองแต่ว่ามีแอดมินอ่ะ
ไม่แน่เหมือนกันนะ
ก็คือเขานอนแล้วแต่ว่าเขาให้คนอื่นทำงานแทนเขาแทน login ตัวเองเลย
เออ
ZENSE Football.